ทุกคนเมี่ยงหมูกรอบแบบ full option มาแล้วนะจ๊ะหมูกรอบชิ้นใหญ่ทอดเองกับมือกัดแล้วดังกรอบกรอบน้ำจิ้มก็แซ่บน่ากินแค่ไหนไปดูกัน
ASM
MR
กรอบกรอบกรอบ
มานี่สิสวัสดีครับทุกคนผมยุ่นนะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะทำเมี่ยงหมูกรอบกินนะครับทอดหมูกรอบแบบอร่อยอร่อยใช่ไหมครับแล้วก็เอาผักกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็หมูกรอบโฮโฮโฮแล้วก็ อะไรผมต้องเก็บนี่ก่อนใบชะพู อุ้ย อุ้ยอุ้ยมดกัด วิธีคือเก็บใบชะพูไม่ให้มดกัดนะครับทุกคนปกติใบชะพูมีมดแดงเยอะใช่ไหมครับทุกคนผมจะบอกให้นะ หมดอีก แล้วก็ทุกคนวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับชาจานทุกคนบรรยากาศดีไหมครับผมชอบนะดูดิ โอ้โหนี่แหละอันนี้คือเมี่ยงอย่างนี้มันน่ากินนะผมคิดนะครับทุกคนเมี่ยงที่น่ากินหรือว่าไม่น่ากินคือจัดจานนะครับถูกปะ ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เขาล้างมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยอิงสวยกว่านี้อีก
ยิ่งสวยกว่าเดิม
<laughs> อิงสวยกว่าเดิมเธออย่าตกใจนะปกติต้นทำเขาหมูกรอบใช่ไหมต้องซื้อหมูใหญ่มาตลอด แต่วันนี้มันไม่ใหญ่มากนะ
เพราะว่ารู้ไหมเธอเคยซื้อใหญ่กว่านี้ไง
ว่า หมูอันนี้สดมากนะครับทุกคนผมก็เพิ่งซื้อมาเมื่อเช้าเองแล้วก็คนที่ขายหมูใช่ไหมครับตั้งใจเลือกให้ของดีที่สุด
ให้เขาจิ้มไหม
ก็ได้นะ
มาเครื่องเคียงนะก็จะมี
มีใบชะพูผักช
ผักชีี กระเทียมซอย
กระเทีย ม
หั่น
หอมแดงพริกสดถั่วด้วยนะครับ
แล้วก็มีขิงเดี๋ยวขิงจะมีน้องแล้วนะ
เราสปอยอีกแล้วนะ
แล้วน้ำจิ้มอะคะกินกับอะไร
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาตามให้วันนี้ต้องน้ำจิ้มอร่อยด้วย
จะอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่น้ำจิ้มนี่แหละค่ะ
ครั้งที่เราจำได้ว่าเราทำหมูกรอบกินแล้วก็สุดท้ายบอกว่าอะไรทุกคนไม่ต้องทำกินเองนะครับซื้อมากินใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายวันนี้มาทำกินอีกแต่เริ่มจะเก่งแล้วนะทำหมูกรอบตอนแรกๆอะลำบากลำบากใช่ไหมไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ช่วงนี้เริ่มจะแบบก็โอเคทำกินเองก็ได้แล้ว
อันนี้ต้องมาทำไงต่อคะ
ใส่น้ำส้มสายชูจ้ะ
รู้ไหมว่าใส่น้ำส้มสายชูเพราะว่าอะไร
ทำให้หนังนิ่มๆ
อุ้ยจริงปะเนี่ย
อาจจะ
จริงๆไม่รู้หรอก <laughs> แช่ไว้นานแค่ไหนคะ
อ๋อ จริงๆไม่ต้องใช้ไว้นานก็ได้นะแล้วก็ทาเกลือแล้วก็ตักเตดอะสำคัญที่สุดคือตักเตนมั้ง นี่ค่ะเกลือให้เยอะ
ใช่เกลือปะเนี่ย
เกลือ
ชิมแล้วใช่ไหม
ใครจะชิมเกลือตลอดเธอ
กลัวไงเพราะเธอเคยถามเขาว่าเธออันนี้มันใช่ชูรสไหม ใช่ไหมเขาบอกชิมดูสิเธอแต่เธอดูไม่ออกไงเขาก็เลยแบบว่าดูไม่เป็นเหรอเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นชูรสใช่ไหมรสดีอะไรเงี้ยชูรสใช่ป่ะมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นผลึกผลึก
เออใช่แล้วก็อันนี้ไปตักแดด
เออ ทุกคนดูนะคะแดดแรงมากเลยอ่ะหมูน่าจะแห้งได้ไปประมาณ10-20 นาที
เมื่อกี้ยังเด็ดแรงเลยเด็ดไปไหนหมดอ่ะ
เธอเขารู้นะเธอจะทำอะไรอ่ะ
ขอฝากหน่อยนะครับ ขอฝากนะ เขาหน้าผมก็มีอะไรขนมน้ำแดงอะไรอร่อยอร่อยอร่อยให้นะครับแล้วก็ตอนนี้ตักเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนประมาณ 30-40 นาทีนะเราต้องรอนะเจอกันอีก30 นาทีนะครับทุกคน
โหเขาได้ยินเสียงเขาก็รู้เลยนะว่าเธอดูอะไรอยู่อ่ะ
มาอีกแล้ว
ดูซีรีส์ไม่รอเขาเลยไหนบอกว่าจะดูด้วยกันไงคะ
เขาก็ดูแป๊บเดียวเองนะ
อืมเธอต้องดูพร้อมกับเขาดิ
ทุกคนครับผมขอโทษนะครับช่วงนี้ผมติดซีรีส์มากเลย ตั้งแต่คบกับส้มมานะครับทุกคนเวลาผมดูซีรีส์หรือรายการเกาหลีอะไรส้มมาต้องมาดูด้วยกันกับผมตลอดเลยนะครับ
ไม่ดีเหรอคะ
ก็ <laughs> เมื่อก่อนนะครับเวลาดูกับส้มใช่ไหมครับผมต้องแปลให้อธิบายให้ส้มฟังเพราะว่าอะไรซีรีส์ใหม่ๆยังไม่มีภาษาไทยใช่ไหมครับแต่ตอนนี้นะครับทุกคนไม่ต้องแล้วนะครับเพราะว่าผมใช้แอปนี้เลย
ค่ะ
Viu Thailand
วิวไทยแลนด์นี่นะคะเป็นแพลตฟอร์มที่มีซีรีส์เกาหลีเยอะมากนะคะและซับไทยมาไวที่สุด
ใช่
เพราะฉะนั้นดูด้วยกันสบาย
ใช่ดูด้วยกันได้หมด Viu Thailand นะครับทุกคนมีการอัปเดตเรื่องใหม่ๆเข้ามาตลอดเลยนะครับ
ๆค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือวาไรตี้เกาหลีนะ
มีซีรีส์ภาคไทยนะคะภาคเสียงอีสานแล้วก็ภาคเสียงเหนือด้วยนะ
ใช่
ซึ่งนี่เขาตกใจมากเลยนะเพราะว่าเขาไม่เคยเจอซีรีส์เกาหลีที่มีภาคเสียงอีสานกับภาคเสียงเหนือมาก่อน
เออ เอออันนี้จริงๆ
อันนี้แบบว่าลุงเอฟหรือว่าคนภาคอีสานนะสามารถดูได้แบบอินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ดีกับผู้ใหญ่นะครับผมคิดว่า
อืม
โมมากเลยนะครับสำหรับใครที่อยากดูหนังเกาหลีที่เป็นเสียงบ้านเกิดของตัวเอง
อืมใช่
ใครที่ชอบดูซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วผมแนะนำ Viu Thailand เลยนะครับทุกคนอย่างเรื่องที่ผมชอบและติดอยู่ตัวนี้เลยก็คือ Lovers of the Red Sky นะครับทุกคน
เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์วิว original นะคะมีที่วิวที่เดียวเลยนะ
ใช่ ผมจะทิ้งลิงก์เรื่องนี้และเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจเขียนไว้คอมเมนต์ให้นะครับทุกคน
เผื่อใครอยากจะดูเหมือนพวกเรานะคะ
เออ
อยากจะขอเมาส์หน่อยนะคะมีใครเป็นแบบยูนบ้างคะเวลาดูซีรีส์ชอบคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกในเรื่องอะไรเงี้ย
ขอ ตัวดูตัวดีกว่า
<laughs> เอาไม่รอ
เออ เออ갑자기 왜 내 눈이 안 보이지?
อะไร
마왕이 내 눈을 가져갔어. 아. 가고ดูซีรีส์ต่อดีกว่าบาย
ไม่ได้ไปดูหมู
พี่จุงหมูกรอบของผมได้หรือยัง
บ้าเหรอนี่ศาลพระภูมิเหมือนเพิ่งผ่านไป5 นาทีเองค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> ไปไปไปได้แล้ว ว้าวันนี้ใช้น้ำมันเยอะหน่อยไหมแล้วก็หมูอันนี้นะครับทุกคนวางไว้แล้วแต่น้ำมันไม่เดือดนะ
เพราะว่าถ้าเดือดนะน้ำมันจะกระเด็นนะคะ
โอ้ my god มีปัญหา
ทำไมคะโอ้ที่ขี้พัง
ไม่เป็นไร
<laughs>
ทุกคนชอบดูซีรีส์สไตล์แบบประมาณไหนหรอครับถ้าผมนะผมชอบดูสไตล์แบบเรื่องเกี่ยวกับโบราณสมัยก่อนอะไรเงี้ย
ย้อนยุคอะไรอย่างนี้
เมื่อกี้ผมก็ดูซีรีส์นี่ใช่ไหมครับอันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับสมัยก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็แบบผู้หญิงตอนแรกๆเกิดมาแล้วก็แบบตาบอดใช่ไหมครับแต่ว่าก็ที่แบบพลังเยอะแล้วก็คนไม่ดีเข้ามาอยู่ตรงตาแล้วก็แบบปลดตาให้แบบสีแดงๆอะไรเงี้ย
อืม ถ้าอยากดูกดลิงก์ที่เราทิ้งไว้เข้าไปดูเลยค่ะสนุกแน่นอนทำไมเวลาเธอดูเรื่องอะไรเธอชอบคิดว่าตัวเองแบบว่าอันนี้เป็นเรื่องของเธอเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เธอดูหนังไทยบุพเพสันนิวาสเธอก็คิดแบบเนี้ยคิดว่าตัวเองเป็นพระเอก
ชอบมาก ก็เรื่องจริงไงเธอรู้ไหมทำไมเขาพูดภาษาไทยได้ตอนเนี้ย
เขาสอน
ไม่ใช่ <laughs> เพราะว่าแบบชาติที่แล้วตรงนู้นนะครับทุกคนผมรู้สึกนะผมเคยเกิดมาที่ไทยนะ
อ๋อจริงเหรอ
แต่ว่าผมรู้สึกผมก็จำชื่ออะไรแบบทุกอย่างไม่ได้แต่ว่าจำเพลงได้อย่างเดียวฟ้าที่แยกเราไม่เท่าไรขาด ทุกคนตอนนี้เรามีปัญหาอีกแล้วนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะเธอชอบลืมไง
เริ่มอีกแล้วหนังอันนี้นะครับทุกคนยังไม่หันเลยครั้งที่เราก็ลืมอีกใช่ไหมจำได้ปะครั้งที่เราก็เราลืมนะอันนี้ลืมที่สองนะครับทุกคน
ใช่ เราต้องซื้อยามากินไหมอะ
ยาอะไรอ่ะหมายความว่าสมองเหรออ๋อเขาทดเรื่อยๆนะเขาตำน้ำจิ้มนะ
ได้ค่ะ
จริงๆส้มกับผมอ่ะเปลี่ยนตรงนี้นะครับทุกคนปกติผมก็ต้องทอดส้มก็ต้องทำน้ำจิ้มใช่ไหมครับเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ช่วงนี้นะครับทุกคนคนเกาหลีที่อยู่ที่ไทยอ่ะถามผมเยอะนะถามว่าบ้านนอกไทยเป็นยังไงดีไหมอยากจะอยู่ที่บ้านนอกเหมือนยูนอะไรเงี้ยก็เลยผมบอกว่าได้ครับแต่ว่าถ้าอดทนต้องอดทนมดยุงบางทีเจองูด้วยตัวเงินตัวทองอ่ะถ้าอดทนได้ทุกอย่างอ่ะสบายมากเลยแต่ว่าต้องมีแฟนคนไทยหรือว่าต้องแต่งงานกับคนไทยนะครับจะได้แบบอยู่ได้อ่ะจริงๆคนเดียวอ่ะไม่ไหวเพราะว่าบางทีอะแบบลำบากมากอะบางทีมีปัญหาเข้ามาใช่ไหมครับคนเดียวแบบแก้ปัญหาไม่ได้ไง จากนั้น น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ผมตำแล้วก็ ไฮไลท์คือนี่นะครับทุกคน
สีสวยไหมคะ
สวยมากอ่ะโอ้โห เขาชอบ เออสีสวยนะ เธอดู YouTube เยอะเกินไปนะ
A S M
MI ว้าดูข้างในดิ ว้าน้ำลายแบบโอ้โห
น้ำลายออกมาเซฮัลโหล
มิชตา
ยังค่ะยังไม่ได้กินค่ะ
ต้องชิมตรงน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับทุกคนเธอกินก่อน
โอ้ร้อนอย่างนี้ใครจะไปกินคะเอาเลยค่ะ
เหรอ งั้นขอโทษนะจ๊ะ
นี่ค่ะที่หั่นแล้วอ่ะ ชิมตรงหมูกรอบยังคะ
ว้าว
โอ้ยกรอบกรอบกรอบ อันนี้ชิมใช่ไหมคะเมื่อกี้
ว้าว ชิม
ยังไม่ได้กินจริงใช่ไหม
วันนี้แบบเยอะมากอ่ะต้องกินยังไงก่อนอ่ะ
มีผัก double ด้วยนะคะ
คนที่กินเป็นอย่างนี้แหละขนมจีนใส่น้อยนะขนมจีนใส่เยอะก็รู้สึกอิ่มแล้วกันไปหมูกรอบที่ทอดสวยที่สุดนี่ไง
อืมค่ะ
ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ จริงๆอะหมูหมกกับหอมแดงกระเทียมใช่ไหมครับทุกคนเมี่ยงอร่อยเพราะว่านี่แหละกินได้แบบหลายหลายอย่างอ่ะถูกปะจะมานี่สิ มานี่สิ
ติดคอหรือว่าอะไร
น้ำหน่อยไป เอาใหม่เอาใหม่ ต้องมีใบชะพูด้วยนะ
ค่ะ
หอมแดงกับกระเทียมขัดไม่ได้นะพริกสดหน่อยนิดนึง
ถั่ว
ถั่ว เขาไม่เคยกินแบบกับถั่วนะจะเข้ากันหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
อร่อยนะ
แล้วก็เราลืมอะไรรู้ปะสาระแหน่
แล้วก็มี
ผักชีด้วยเหรอ
เขาตัดไว้แล้วหยิบง่ายค่ะ
เอาแล้วนะว้า
อย่าเพิ่งลงไปใกล้คอนะคะ
มีความสุขมากเลยนะ
<laughs> กินไปคิดไปกินไปคิดไปกินไปคิดไป <laughs> ประสบการณ์นะคะ33 ปีนะคะอ้าปากกว้างกินอาหารเกาหลีมาแล้วนับไม่ถ้วนนะคะ
แต่เมื่อกี้ผมก็กินแล้วก็แบบเกือบจะตายแล้วไง
<laughs> เกือบขีด
อยากกินกับเธอว่ามานี่กินด้วยกัน
จ้ะ
ที่เกาหลีก็มีเมี่ยงนะครับทุกคน
จริงเหรอ
มีผักอะย่างหมูโหกินก็เหมือนเมี่ยงนั่นแหละ
ไว้ทำเมี่ยงเกาหลีไหม
ปกติเรากินบ่อยนะเมี่ยงเกาหลีนะเอาย่างหมูใช่ไหมครับผักกับกระเทียมแล้วก็มี
ทีหลัง กิมจิ
กิมจิน้ำจิ้มเกาหลีก็เมี่ยงเกาหลีนั่นแหละแต่ว่าเมี่ยงไทยอร่อยกว่านะเพราะว่าหอมนะมีแบบสาระแหน่จริงๆอะผมไม่ชอบสาระแหน่นะครับทุกคนแต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรกินกับเมี่ยงอร่อยมาก
มันไม่ได้ชื่อสาระแหน่มันชื่ออะไรนะ
สาระแหน่
ไม่ใช่ใบสะระแหน่ น้ำจิ้มแซ่บมากเลยเธอ
ใช่ไหม
เผ็ดที่ปลายลิ้นเลยอะ
นี่แหละใครจะตามถามจริงใครตาม อ๋ออย่าเพิ่งอิ่มๆนะ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ผมก็อยากจะดูซีรีส์กับเธอแล้วก็แบบกินเมี่ยงไปด้วยคุยไปด้วยสวีทกันไปด้วยไง
แหมพอปากว่างเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแปลให้เขาอธิบายให้เขาเธอก็อยากจะกินไปดูไปเลย
ก็ไปอยู่ไทยแลนด์อ่ะทำให้เซิร์ฟไทยเร็วทำไมอ่ะอันนี้ช่วยอะไรก็ไม่ได้เธอก็อ่านไปก็ได้ไง
เขาอะกินไม่แทบจะไม่ได้เลยต้องแบบดูที่หน้าจอยิ่งแบบตอนลุ้นๆใช่ไหมต้องอ่านเธอไหมสบายฟังอย่างเดียว <laughs> เธอคำนี้เขาทำให้เธอ
君の虜になてしま
แล้วก็ทุกคนต้องกินเมี่ยงหมูกรอบอย่างนี้ใช่ไหมครับต้องระวังด้วยนะครับต้องค่อยๆเคี้ยวค่อยๆใส่ปากนะ
คลิปนี้เกือบไม่จบอะ <laughs> ที่กินกินอยู่แล้วแบบเมื่อกี้ตัดไปใช่ไหมก็คือติดคอค่ะ
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ เรากินเมี่ยงหมูกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เก็บไว้กินตอนเย็นๆนะดูซีรีส์ด้วยนะ
นี่ก็เย็นมากแล้วนะ
คุยด้วยนะ
จ้ะ
มึนๆนะ
จ้ะ
โอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้เราทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้เยอะๆหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามให้เยอะๆด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ